ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 6731 ช่วงแรกที่ถูกตัดมือเป็นความเจ็บปวดที่ยากทนทานมากที่สุด คนที่มีสุขภาพสมบูรณ์ทุกคน จู่ๆเสียมือไปกระทันหัน แน่นอนย่อมมีผลกระทบทางจิตใจอย่างรุนแรง เช่นเดียวกับอูซูหัง คนอย่างเขา เรื่องที่ในใจยอมรับได้ยากที่สุดคือความบกพร่องของตนเอง มักหาทางเอาชนะเพื่อชดเชยข้อบกพร่องนั้น ในที่สุดจะเข้าสู่ภาวะซึมเศร้า อูซูหังภูมิใจและหยิ่งผยองมาตลอด เขาเป็นถึงผู้ว่าการทำเนียบกองทัพขวา เดิมเป็นคนจิตใจร่าเริง แต่ตอนนี้กลายเป็นคนพิการ สิ่งนี้เหมือนถูกถังน้ำเย็นเยือกราดรดใส่ ขณะรู้สึกหดหู่มองดูมือตนเองถอนหายใจ จู่ๆมีคนเคาะประตู เมื่อมองดูเวลา เห็นผ่านไปนานกว่า1 ชั่วโมงนับตั้งแต่หยวนเฉิงเจอจากไป คิดว่าหยวนเฉิงเจอทำเรื่องที่เขามอบหมายให้สำเร็จกลับมา รีบพูดว่า เข้ามา ประตูไม่ได้ล็อก ประตูถูกผลักเปิดจากด้านนอก อูซูหังพูดทันที คุณซื้อกลับมาแล้วหรือ ให้ฉันได้ลองดู อูซูหังไม่มีความกระตือรือร้น สิ่งที่สามารถซื้อได้ในสถานที่เช่นคาซาบังกาคงไม่ดีสักเท่าใด เขาแค่ต้องการสวมใส่เพื่อไม่ให้คนสังเกตเห็น ไม่คิดว่าการที่หยวนเฉิงเจอกลับมาอย่างรวดเร็วเป็นเรื่องผิดปกติ แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงคือ เมื่อประตูเปิดออก ชายที่เดินเข้ามาไม่ใช่หยวนเฉิงเจอ แต่เป็นชายแปลกหน้าสวมหน้ากากที่ยาวไวกว่าหยวนเฉิงเจอมาก ทันใดนั้น อูซูหังถามด้วยความตื่นตระหนก คุณเป็นใคร เข้ามาได้อย่างไร เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย พูดว่า ผู้ว่าการอูไม่ต้องกังวล คุณไม่ใช่เป้าหมายของฉัน นอกจากนี้ การรักษาความปลอดภัยที่นี่สำหรับฉันไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง ฉันคิดจะมาก็มา คิดจะไปก็ไป เมื่อได้ยินอีกฝ่ายเรียกเขาผู้ว่าการ อูซูหังถามอย่างระมัดระวัง คุณรู้จักฉัน เย่เฉินยิ้ม พูดว่า ฉันเคยได้ยินชื่อคุณ วันนี้เป็นการพบหน้ากันครั้งแรก ขณะที่พูด เสียงของเย่เฉินแปรเปลี่ยนเป็นเย็นชาทันที ผู้ว่าการ ต้องให้คุณร่วมมืออย่างเชื่อฟัง ไม่ต้องตะโกนและอย่าพยายามเรียกคนมา ฉันจะไม่ทำให้คุณต้องอับอาย แท้ที่จริง ฉันเตรียมมอบของขวัญชิ้นใหญ่ไว้ให้คุณ หวังว่าคุณจะยอมรับ อูซูหังมองเย่เฉิน ถามอย่างระมัดระวัง เรื่องที่ดุกไมนิ่งคุณเป็นคนทำ เย่เฉินพูดอย่างใจเย็น ไม่ผิด เป็นฉัน คิดว่าผู้ว่าการคงได้เห็นกระบี่ของซ่งรูอี้แล้วใช่ไหม อูซูหังรู้สึกสับสนเมื่อมองดูเย่เฉิน ถามด้วยความตึงเครียด คุณมาที่นี่เพื่อฆ่าฉัน เย่เฉินโบกมือ พูดว่า อย่างที่ฉันพูดเมื่อครู่ ฉันเตรียมของขวัญชิ้นใหญ่มาส่งให้คุณโดยเฉพาะ ขณะที่พูด เขามองไปที่แขนเสื้อซ้ายว่างเปล่าของอูซูหัง ถามด้วยรอยยิ้ม ดูเหมือนมีบางอย่างผิดปกติกับมือซ้ายของคุณ ใช่อูเฟยเยี่ยนเป็นคนทำหรือไม่ อูซูหังสับสนมาก อดไม่ได้ต้องถามเย่เฉิน คุณรู้ได้อย่างไร เย่เฉินยิ้มพลางกล่าวว่า ฉันให้ความสนใจกับโมร็อกโกและไนจีเรียตลอดเวลา ขอเพียงเกิดลมพัดใบไม้ไหว แน่นอนไม่อาจซ่อนจากฉันได้ ขณะที่พูดเช่นนั้น เย่เฉินถามอีกครั้ง เหตุใดผู้ว่าการเสียมือซ้าย ใช่เพราะความล้มเหลวในดุกไมนิ่งหรือไม่ อูซูหังไม่สามารถเข้าใจจุดประสงค์การปรากฏตัวอย่างกระทันหันของเย่เฉินที่นี่ ดังนั้นเขาจึงถามว่า คุณมาที่นี่ทำไม เย่เฉินยิ้ม กล่าวว่า วันนี้ฉันมาที่นี่เพื่อพบผู้ว่าการอู แต่คิดไม่ถึงจะกลายเป็นคนพิการ คิดว่าเรื่องนี้คงยากยอมรับได้ อูซูหังรู้สึกกังวล แต่เขาแซงทำเป็นสงบ พูดว่า ท่านผู้นี้มาที่นี่เพราะเหตุใด ขอให้บอกมาตามตรงไม่ต้องอ้อมค้อมเฉยเย่เฉินพยักหน้า นั่งลงตรงหน้าเขา พูดด้วยรอยยิ้ม พูดตามตรง ฉันมาที่นี่วันนี้เพียงเพื่อมอบน้ำใจให้คุณ ขณะที่พูด เขาหยิบยาเม็ดก่อกำเนิดออกมา พูดอย่างใจเย็น ผู้ว่าการอู โปรดดูยาเม็ดนี้ ยานี้เรียกว่ายาเม็ดก่อกำเนิด ความหมายดังชื่อ คือก่อกำเนิดร่างกายใหม่ ขอบอกคุณไม่เพียงมือซ้ายเล็กน้อยเท่านี้ ต่อให้เป็นมนุษย์สุกร ขอเพียงได้รับยาเม็ดนี้ มือของคุณจะกลับคืนมา บทที่ 6732 ยาเม็ดก่อกำเนิด ทันใดนั้น ดวงตาอูซูหังเบิกกว้างเมื่อมองดูยาเม็ดนี้ เขาคิดอยู่เสมอ หากต้องการให้ร่างกายกลับเป็นปกติ มีหนทางเดียวคือต้องได้รับยาเม็ดก่อกำเนิด นอกเหนือจากวิธีนี้ ไม่มีวิธีที่สองอีก ก่อนหน้านี้เขามองโลกในแง่ร้ายมาตลอด ท้ายที่สุด ยาเม็ดนี้คงทรงคุณค่ามาก เขาจะมีโอกาสได้รับยาวิเศษเช่นนี้ได้อย่างไร เขามองไปที่เย่เฉิน ยิ้มอย่างขมขื่น ท่านผู้นี้โปรดอย่าล้อเลียนฉัน ฟังว่ายาเม็ดก่อกำเนิดเป็นยาช่วยชีวิต ตราบที่ได้รับ ต่อให้ร่างถูกทุบตีจนแหลกเหลวหลงเหลือเพียงสมอง สามารถฟื้นคืนชีพ ยาเม็ดล้ำค่าเช่นนี้ ต่อให้เป็นอิงจู่ท่านผู้เฒ่าจะมีหรือไม่ยังไม่ทราบ คุณหยิบยาเม็ดออกมาเม็ดหนึ่งบอกว่าเป็นยาเม็ดก่อกำเนิด ฉันจะเชื่อได้อย่างไร เย่เฉินไม่พูดอะไรแต่โยนยาเม็ดให้เขาโดยตรงอูซูหังยื่นมือทั้งสองออกมารับโดยไม่รู้ตัวแต่ทันใดนั้นเขาพบว่าตนเองเหลือมือขวาเพียงข้างเดียวแทบไม่อาจรับยาเม็ดนี้ได้สายตาจับจ้องมองดูยาเม็ดนี้อย่างระมัดระวังเขาได้กลิ่นบริสุทธิ์สดใสของยาเม็ดสิ่งนี้ดูแล้วไม่ธรรมดาเขาจ้องมองภายในใจไม่อยากจะเชื่อเย่เฉินพูดในเวลานี้แค่รับประทานยาเม็ดนี้เพียงไม่นานมือที่ขาดหายไปจะงอกกลับมาใหม่อูซูหังถามเขาว่าคุณฉันไม่เคยรู้จักกันเป็นศัตรูเสียด้วยซ้ำฉันไม่เข้าใจจริงๆทำไมคุณถึงต้องช่วยเหลือฉันจะรู้ได้อย่างไรมีเล่ห์เหลี่ยมใดในยาเม็ดนี้เย่เฉินพูดประชดประชันฉันปรากฏตัวที่นี่ไม่มีใครรู้ตัวสามารถสังหารชีวิตสุนัขของคุณได้ตลอดเวลาความแข็งแกร่งแตกต่างกันมากคุณคิดว่าฉันมาที่นี่ครั้งนี้เพียงเพื่อหลอกลวงคุณอูซูหังถามด้วยความระมัดระวังเหตุใดต้องให้ยาเม็ดฉันคุณต้องการให้ฉันทรยศอิงจูเย่เฉินยิ้มอีกครั้งกล่าวว่าคุณวางใจวันนี้ฉันมอบยาเม็ดให้คุณไม่คิดต้องการสิ่งชดเชยฉันแค่เห็นอูเฟยเยี่ยนขัดสายตาเมื่อเธอตัดมือคุณฉันจะทำให้มือของคุณฟื้นคืนกลับมาพูดจบเย่เฉินพูดเฉียบขาดฉันให้เวลาคุณ3 วินาทีรับประทานยาเม็ดนี้ไม่เช่นนั้นฉันจะนำกลับมาแต่คุณต้องคิดให้ดีผ่านหมู่บ้านฉันไปหมู่บ้านข้างหน้าจะมีร้านค้าอีกหรือไม่อูซูหังลังเลอยู่นานแต่ยังไม่กล้าทดลองยาเม็ดที่คนแปลกหน้าตรงหน้ามอบให้ท้ายที่สุดเขาเป็นสมาชิกตระกูลอูคนหนึ่งตระหนักดีถึงวิธีการที่อิงจูควบคุมผู้คนนอกจากใช้ครอบครัวเป็นตัวประกันระยะยาวยังมีอาวุธวิเศษอีกอย่างหนึ่งคือยาพิษที่ฝังอยู่ในร่างคนเหล่านี้เพราะเขาเป็นคนตระกูลอูเขาไม่ต้องรับยาพิษดังนั้นเขากังวลยาเม็ดที่เย่เฉินมอบให้เป็นเช่นเดียวกันเมื่อถูกเขาควบคุมครั้งนี้คิดจะพลิกกลับในอนาคตถือเป็นความฝันของคนโตเมื่อเห็นความกลัวบนใบหน้าเขาเย่เฉินไม่อดทนหลังจากนั้นทันทีเขาก้าวเข้าหาอูซูหังด้วยความรวดเร็วมากเขาใช้มือขวาหยิบยาเม็ดมือซ้ายบีบปากอูซูหังตบยาเม็ดใส่ปากเขาอย่างแรงส่งยาเม็ดเข้าท้องโดยตรงเมื่อเห็นความตื่นตระหนกในแววตาเขาเย่เฉินพูดอย่างสงบไม่ต้องกังวลแค่มือซ้ายขาดหายไปยาเม็ดออกฤทธิ์เร็วมากแค่รอ 5-6 นาทีมือซ้ายของคุณจะงอกขึ้นมาใหม่ เนื่องจากในเวลานี้ช่องถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้และเวลานี้มีผู้สนับสนุนจำนวนไม่มากจึงขอเชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุนสามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่องเพียงเดือนละ10 บาทเท่านั้นสามารถสแกนตาม QR Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ขอบคุณครับ